GOMIN STUDIO อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ไม่มีเงินจะทำ YouTube ได้ไหม โอ้โห อันนี้ปัญหาโลกแตกมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้คำตอบเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่ผม GOMIN STUDIO นะครับ ผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เพราะหนึ่ง Subscribe ของทุกคนคือสปอนเซอร์ดีๆให้ผมนี่แหละฮะ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆ มือใหม่ที่ทำ YouTube เลย นะฮะ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามเยอะแยะมากมายเลยนะฮะในช่องนะฮะว่าพี่หนูไม่มีเงินเลย สามารถทำ YouTube ได้ไหม หนูไม่มีงบเลย สามารถทำ YouTube ได้หรือเปล่า ผมว่าอันนี้เป็นปัญหาที่แบบมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะเพื่อนๆนะ การทำ YouTube ไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนแบบมหาศาลนะ ลงทุนหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้าน เหมือนธุรกิจทั่วไปโอเคไหมครับ สิ่งที่เราจะต้องลงทุนในครั้งแรกในการทำ YouTube นะครับ หนึ่ง เราต้องอ่าเราจะต้องมีมือถือที่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้ แสดงว่าทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ แสดงว่าทุกคนสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามือถือที่ถ่ายคลิปไม่ได้ที่ทำอะไรไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะเข้ามาดู YouTube ได้นะ แสดงว่าทุกคนมีมือถือเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ มือถือมันคืออวัยวะอีกอันหนึ่งของมนุษย์ที่คนขาดไม่ได้แล้วมันต้องมีเรียกว่าของมันต้องมีนั่นเอง ในเมื่อมีมือถือแล้วจะต้องมีแอปพลิเคชันต่างๆอยู่ในมือถืออยู่แล้ว และหนึ่งในนั้น เพื่อนๆจะต้องมีกล้องเป็นของตัวเองอยู่แล้วในมือถือนั้นนะครับผม อันนี้แหละคือต้นทุนที่สำคัญที่สุดที่เราที่เรามีติดตัวของเราอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำ YouTube มันไม่ได้เกี่ยวกับกล้อง มันไม่ได้เกี่ยวกับความ perfect อะไรมากมายเลยครับ มันเกี่ยวกับตัวของเพื่อนๆเอง ว่าวันนี้เราพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังที่จะเริ่มทำ YouTube จริงๆจังๆ พร้อมหรือยังที่จะเป็นยูทูบเบอร์ พร้อมหรือยังที่จะเป็นครีเอเตอร์ ผลิตวิดีโอออกมา มันไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น มือถือเครื่องเดียวครับ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน สามารถทำ YouTube ได้หมดครับ ถ้ากล้องของเรามันไม่ได้แตกจนแบบมองไม่เห็นหน้าคนนะฮะ โอเคไหมฮะ อ่ะทีนี้การเริ่มต้นศูนย์บาท หรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจแบบ ไม่ใช่ทำธุรกิจสิ ติดติดปากนะติดปาก เริ่มต้นทำ YouTube แบบไม่ต้องเสียเงินเลยครับ ก็คือหนึ่งเรามีมือถืออยู่แล้ว มือถือเนี่ยเราซื้อมาสักพักอยู่แล้ว เราซื้อมาหนึ่งปีสองปีสามปีซื้อมาอยู่แล้ว ส่วนมากทำอะไรครับ เต้น TikTok ใช่ไหมฮะ ไม่ได้ตังค์นะ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรลง YouTube ก็ได้นะจริงๆอ่ะ บางคนมีกล้องวิดีโอ ถ่ายลง Facebook ถ่ายลง ไอ จี ทำสตอรี่ลงนู่นนี่นั่นทุกอย่างทำได้หมดเลย แต่ลืมไปว่าเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอลง YouTube ได้นะครับเพื่อนๆนะ โอเค ทีนี้ผมมาบอก ทริคเล็กๆแล้วกันนะสำหรับคนที่เริ่มทำมือใหม่แล้วกันนะฮะ หนึ่งครับ เราต้องค้นหาตัวเองเจอก่อนว่าเราชอบอะไร ชอบแนวไหน และทำแบบนั้นเรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า การทำ YouTube นะครับ มันไม่ใช่กระแสที่ทุกคนโอ้โหเห็นเห็นคนทำ YouTube ทั่วบ้านทั่วเมือง ก็จะแห่กันมาทำ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟ การทำ YouTube ก็คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ หรือว่าหนึ่งจริงๆมันคือหนึ่งแพลตฟอร์มนะที่สามารถทำเงินให้เราได้นะครับ การทำ YouTube เนี่ยหนึ่งครับ ใจเราเนี่ยต้องเอาก่อน เรามีมือถือมาเนี่ย เราจะทำยังไง เราต้องคิดครับว่า เราจะทำแนวไหน เราจะถ่ายแบบไหน และเราจะทำแบบสไตล์ไหน ที่มันสื่อออกมาเป็นตัวตนของเรา นะครับ อย่างแรกเลยนะ เราจะต้องมีหนึ่งคือความมั่นใจก่อนละ ความมั่นใจคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราได้คลิปวิดีโอที่มันออกมาดี บางคนอาจจะโอเค มีความถนัดในการแต่งหน้าใช่ไหมฮะ แต่งหน้าก็สามารถเป็นสาย beauty blogger ได้ ลองทำครับ ลองตั้งกล้องเลย ช่วงแรกๆมันอาจจะไม่มีไฟ ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีฉากหลัง ไม่มีอะไรที่มันสวยงาม แต่เอาความมั่นใจออกมาก่อนครับ ถ้าเรา อธิบายออกมาด้วยความมั่นใจอะครับ คนดูเขารู้ และคนดูเขาก็ดูออกว่าเราเฮ้ยเราตั้งใจนะ เขาก็จะเป็นกำลังใจให้ เขาก็จะเข้ามาดู เขาก็จะเข้ามา subscribe ให้เรา เขาก็จะมากดไลค์ให้เรา แล้วก็บางทีเขาอาจจะแชร์ให้เราด้วยนะครับ ถ้าเราเป็นตัวของเราเองแบบไม่ฝืนทำนะ ไม่ใช่เปิดคลิปมาปุ๊บฝืนแบบ สวัสดีค่ะ แบบ คือคือฝืนอะ คนดูเขารู้นะครับว่าเราฝืน ทำยังไงก็ได้ให้เป็นตัวของเราเอง ค้นหาสิ่งที่เราชอบ โอเคไหมฮะ แบบที่สอง ต้องมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในส่วนของการตัดต่อนะครับ แต่บางคนเนี่ยเริ่มต้นบางบางช่องนะ หรือว่าหลายๆช่องเลย อย่างผมแรกๆ ผมก็แค่อัดคลิปแล้วก็เอาเพลงใส่กันเอง ผมไม่ได้ตัดต่อแบบอะไรมากมายนะ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นแค่ ประเด็นรองนะ มันทำเอ่อมันทำให้คลิปมีความสนุกสนานมากขึ้นเฉยๆนะครับ มันไม่ได้แบบว่าทำให้คลิปเนี่ยออกมาดูดีแบบ perfect มากๆนะครับ แต่สิ่งที่มัน perfect ก็คือ เนื้อหาที่เรา present ออกมา หรือการนำเสนอของเรานะครับ บางคนชอบแนว vlog ก็ออกไปเลยครับ ออกไปไหนก็ได้ vlog ที่บ้านก็ได้ หรือว่าชอบเดินทางอยู่แล้วก็ vlog ไปด้วย ทำ vlog ไปนะครับ ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเที่ยวนี่ก็เอากล้องมือถือติดตัวไปด้วยใช่ไหมครับ ก็ถ่ายออกมา แล้วก็ลง YouTube นะครับ ในสิ่งที่เราชอบ มือถือสมาร์ทโฟนแต่ละแต่ละเครื่องเนี่ย มันก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปต่างๆได้ บางคนชอบเล่นเกมใช่ไหมครับ ก็ cast เกมไปเลย ทุกวันนี้ cast อะไรครับ อาร์ โอ วี ใช่ไหม Free Fire เกมอะไรอย่างที่มันดังๆอะครับ Call of Duty นะฮะ พับ จี เยอะแยะนะฮะ เยอะแยะเลย แทนที่เราจะเล่นกลายเป็นคนติดเกม เราก็แค่ cast เกมออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ย เราไม่ได้ติดเกมนะ แต่เราก็สามารถที่จะเล่นเกมแล้วทำเงินทำรายได้จากเกมได้ด้วย อันนี้คือคนที่แบบ มีมือถืออยู่แล้ว แต่ไม่มีงบที่ทำอย่างอื่น เราสามารถที่จะทำหลายแนวมากเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น Beauty Blogger ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแต่งตา แต่บางทีอาจจะสูงไป เพราะว่าบางทีอาจจะมีเครื่องสำอางที่มันราคาสูงราคาแพงอะไรประมาณนั้น อาจจะมีอุปสรรค บางคนนะฮะ แต่ถ้าคนไหนที่เขามีอุปกรณ์อยู่แล้ว เขามีเครื่องแต่งกายของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเครื่องสำอางเครื่องอะไรอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆนะ แบบที่สองเลยคือคนที่ชอบเล่นเกม cast เกมนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ เทคนิคใช้ความเป็นตัวของเราเองก็ cast เกมออกมานะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอะไรเลยครับ ก็แค่ดาวน์โหลดเกมมาแล้วก็เล่น เล่นแล้วก็อัพลง YouTube โอเคไหมฮะ สไตล์อีกสไตล์หนึ่งก็คือสไตล์กินครับ ทุกคนต้องกินอยู่แล้ว ทุกคนต้องกินอยู่แล้ว วันๆกินอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่ากินแบบไหนอ่ะ กินยังไงให้มีคนดู เราก็แค่ create ออกมาว่าวันนี้เราจะกินอะไรนะครับ อาจจะวันนี้มื้อนี้อาจจะกินดีกว่าเดิมนิดนึง ก็ถ่ายคลิปออกมาให้เป็น present ให้เป็นตัวเรา จัดจานให้มันสวยนิดนึง อะไรนิดนึงก็ว่าไปก็ ก็ present ออกมานะครับ บางคนชอบทำอาหารใช่ไหมครับ ชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็แค่ตั้งกล้องออกมา แล้วก็ถ่ายวิธีทำ บอกวิธีทำ บอกสูตร บอกนู่นบอกนี่ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้คนที่เข้ามาดู เขาดูวิธีการทำอาหารของเรา เราก็สามารถที่จะเป็นยูทูบเบอร์สายทำอาหารได้ หรือบางคนชอบประดิษฐ์ชอบนู่นชอบนี่ก็สามารถทำ ดี ไอ วาย ได้ คือมันเยอะนะเพื่อนๆนะ ผมไม่ ผมไม่รู้ว่าสาย YouTube มันมีกี่สายอ่ะ คือมันเยอะมากๆนะครับ บางคนชอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบเล่นชอบอะไรอย่างงี้ แบบชอบแกล้งคนแกล้งเพื่อน อ่ะก็แกล้งเพื่อนของเราก็ได้ ก็ทำคลิป สายไหนอ่ะ สายเฮฮา สายปาร์ตี้ สาย มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง สายคือเยอะ เยอะมากนะครับ ก็อยู่ที่ว่า เราชอบสายไหนนะฮะ แล้วก็ present ออกมาให้เป็นตัวเรานะครับ หรือบางคนมีเทคนิควิธีการ หรือว่ามีความรู้เรื่องของแอปพลิเคชันที่มันอยู่ในมือถือเนี่ย อาจจะเป็นความรู้เกี่ยวกับการตัดต่อนะฮะ การแต่งภาพ การทำนู่นนี่นั่นในในมือถือครับ เราก็สามารถที่จะโหลดแอปมาแล้วก็ อัดหน้าจอนะฮะ แล้วก็พูดไปด้วยครับ ก็สอนไปด้วย ก็กลายเป็นอีกยูทูบเบอร์อีกมือ อีกเขาเรียกว่าอีกสไตล์หนึ่งนะฮะ อีกแนวหนึ่ง ก็ทำได้นะ คือมันทำได้หมดนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะ YouTube มันมีหลากหลายแนวนะครับเพื่อนๆ มากมายเหลือเกินเนี่ยที่แทบไม่ต้องลงทุนเลย แค่มือถือเครื่องเดียวนี้เนี่ยเนี่ยผมอัดเนี่ยผมใช้มือถือเครื่องเดียวนะ เครื่องนี้เนี่ยเนี่ยที่ผมอัดณตอนนี้เนี่ย ผมใช้แค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ แต่แค่ที่ผมมีก็คือแค่ขาตั้งกล้องครับ ก็คือมันมีอยู่แล้วอะนะฮะ มีอยู่แล้ว ก็แค่นี้คือมันเป็นมือถือ แล้วไมค์ผมไม่ได้ใช้ด้วยนะเนี่ย ผมไม่ได้ติดไมค์นะเนี่ยฮะ ไม่ได้ติดไมค์ ก็เป็นไมค์ที่มันอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วครับเพื่อนๆ เสียงเนี่ยมันดีอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ไอตัวนี้เนี่ยผมใช้ Galaxy Note เก้า นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเสียงเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าบางคนอาจจะใช้ สองพัน สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งก็แล้วแต่มือถือที่เรามีนะครับ เราก็ลองพูดเสียงสดก่อน เสียงสดนะ พูดไปเลยครับ อยากทำสไตล์ไหน อยากทำแนวไหน พูดไปเลย แล้วลองฟังดูว่าเสียงมันโอเคไหม ถ้ามันมีเสียงรบกวนเยอะๆ อย่างวันนี้นะ ณ เวลานี้เนี่ย ที่บ้านผมเนี่ยก็คือเขามีขุดขุดเจาะขุดอะไรเนี่ย เสียงมันดังนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเสียงนอกเหล่านั้นเนี่ย มันจะเข้ามาในคลิปไหมนะครับ อันนี้คือผมลองลองแบบ ทำแบบ ลงทุนน้อยที่สุดอะก็คือแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับผมที่เราจะทำ YouTube นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยอาจจะอยากจะทำแต่ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไง หรือว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหม อย่างแสงเห็นไหมฮะ แสงเนี่ย ให้ดูนะครับเนี่ย เนี่ยแสงก็เป็นแสงธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ เป็นแสงธรรมชาติ เป็นแสงที่แบบธรรมชาติเขามาเขามีมาให้เรานะครับ ผมไม่ต้องไปซื้อไฟแพงๆมานะครับ ไม่ต้องไปซื้อไมโครโฟนมาติดนะครับ แค่นี้ผมก็สามารถที่จะทำคลิปวิดีโอแล้วก็ present ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ สอนเพื่อนๆได้แล้วนะครับ แบบนี้ นะครับ ส่วนคนไหนที่อยากจะเริ่มต้น ซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่แบบอยากจะลงทุนนิดหน่อยสักร้อยสองร้อยก็สามารถทำได้ ไมค์แบบเนี้ย อันนี้ผมไปลองไปลองซื้อมานะ แบบเนี้ยเล็กๆเนี้ยสั่งจากพวก Shopee Lazada เนี่ยฮะ ร้อยกว่าบาท เก้าสิบเก้าบาทก็มีเนี่ย แต่แบบนี้มันไม่ค่อยทนนะครับ ผมเอาลองลองมาทำแนว vlog ดูนะฮะ ก็พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้ แล้วก็ขาตั้งกล้องใหม่ก็แค่นั้นเองครับร้อยสองร้อย นะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีงบจริงๆ ก็มือถือของเรานี่แหละ เครื่องเดียวครับ อย่างนี้ก็ได้เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถือเงี้ย เป็นเหมือนเราเซลฟี่แนวแนวนอนใช่ไหมแนวนอน ก็สามารถที่จะทำได้นะเพื่อน คือมันอยู่ที่ว่าเราอะ สนใจทำจริงๆหรือเปล่า แล้วเราชอบกับยูทูบเบอร์จริงๆหรือเปล่า เพื่อนๆลองทำแนวใดแนวหนึ่งเนี่ยที่เราถนัดที่สุดสัก สิบ ยี่สิบ คลิปต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วถ้าเรามีความสุขกับการทำคลิป ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปนั้น มีความสุขนะ ถ้าเรามีความสุขปุ๊บ เราทำต่อได้เลย แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับ เพื่อนๆมาถูกทางแล้ว ชอบแล้ว เฮ้ย แนวนี้ชอบมากเลย มันเป็นตัวของเราเอง ทำต่อเนื่องจนกว่าจะประสบความสำเร็จไปเลย แต่ถ้าทำสิบคลิป ยี่สิบ คลิปแล้วแบบมันไม่ใช่ตัวของเราเอง ก็เปลี่ยนแนว ผมเคยทำแนวอื่นมานะครับ ผมเคย cast เกมนะครับ ผมเป็นคนที่เล่นเกมแบบไก่มาก ต้องบอกเลย เป็นคนที่เล่นเกมที่ไก่มาก แต่ผมชอบ cast พอ cast ไป cast มาคนแม่งไม่ค่อยดูครับ โอ๊ย คนไม่ค่อยดู พอคนไม่ค่อยดูปุ๊บ ผมเปลี่ยนแนวเลย ผมก็มาเปลี่ยนแนวเป็นกินเที่ยว กินไปกินมาหน้าบวมอย่างนี้เห็นไหมฮะ อ้วนขึ้นนะฮะ ก็ไม่ใช่แนวอีกแล้ว แต่ถามว่าชอบไหม ชอบกินไหม ชอบกินฮะ ชอบเที่ยวไหม ชอบเที่ยวครับ แต่อนาคตอาจจะมีกินเที่ยวแทรกเข้ามาในช่องนี้นานๆหนึ่งคลิป นานๆสองคลิป อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ ช่องนี้ก็จะยืนพื้นในส่วนของการสอน สอนแล้วก็สอน สอนทั้งหน้าคอมพิวเตอร์ สอนทั้งหน้ามือถือ แล้วก็อาจสอนแบบนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว